เอ้ย สวัสดีครับ
ตีเบอร์กันหมูเลยล่ะเอา
โดมออนซอนเดย์นะครับ วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศบั้งไฟน้อยนะครับ สนามลอย สนามลอย สนามลอยหกหุนนะครับ เข้าหางบังละร้อยนะครับ นี่กำลังเข้าหางอยู่นะครับ ไปติดตามนะครับ ว่ามีค่ายใดเข้ามาแน่นะครับ ไป เอาละครับ ทีมงานนะครับ เดี๋ยวจะไปถามว่า มาจากบังแน่มาจากค่ายใดแน่นะครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเสียพัดตัวนี้โอ้ยแนมไกลๆว่าแต่ไผครับ
ไปสวนแตง
เสียพัดไทยสวนแตงครับมื้อนี้มาจากบัง
มือมาสามบังครับ
โอ้สามบังนะครับ เอาท่านี่ท่านี่ทีมงานอย่างเขา
ผมใช่ไรครับ
ลูกชายหล่าโอ้ยเป็นเขมรเพิ่นชื่นมื่นนี่นี่นั่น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  ลูกชายหล่าน้อยนะครับมาติดตามนะครับ โอ้ยบูด เฮ้อ เอาแล้ว เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไหนเป็นไหนนี่เฮ้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหันอย่าหันเนี่ยอย่าหันเนี่ย
อาการบ่ดีอาการบ่ดี เป็นไหนเป็นไหน
นี่ก้าวบ่ เดี๋ยวอย่าหันเนี่ยเดี๋ยว
ยังยังนั่น
มา
พากันค่า โอ้ย หัวแหลมเลยครับหัวแหลม
รุนแรงโหนะ
ฝากฮอดพี่น้องเสียนอย่างนะครับเฝ้าด่วน
เอาหย่อนมา
ผ่าขาดขาแล้วเอา มาเบิ่ง
นู่นโอ้ยเรามีสวรรค์อยู่บัดนี้
การเอาผากออกจากหกหุนนะครับ
ดีป่ะ
เอาตังเจริญนะครับตังเจริญโอ้ยบ่ได้พ่อหนากันหลายสนามนะครับ
ครับ
รอคือเก่า
อู้รอเล่าเหลา
แต่ว่าอยากตู้หางนอกรายการกับตังเจริญอยู่เอารถเอา ขี่ดินเอาเมียอย่างตู้เลยเด้ ดม
ผมผมบ่มีเมียครับ
บอกเอา
ครับ
เอาเสียวเมียหน่อยเขาตู้
ครับ
เออ
ครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมก็สิหาเมียหน่อยมาตู้คือกันครับ
เอาได้การได้การได้
โอเคครับ รอชมนะครับรอชมโดมโดมออนซอนดีปะทะตังเจริญครับมืออื่นนะครับมือไหนก็ได้ เขาเอามืออื่นก็ได้นอกรอบก็ได้อะไร ที่มาที่ละ กินไปต้น อย่าปิ้ง
ผ่าขาดขาครับเอาออกแล้วเห็นไหม
ออกแล้วออกแล้ว
มาตรฐานนะครับมาตรฐาน เสียนยังเสียใจนะครับเพราะว่าผ่าออกได้แล้ว
เตะปึ้งเดียว
ปูอยู่จัง อยู่ปูอยู่เว้ย อะไรล่ะเอา
หยอหยอเลยแล้ว
เอาทอนิ้วกลับมานะครับเสียดำนะครับเสียดำหอมพันธุ์อยากดีดำนะครับ
สั่งได้ครับสั่งได้
สั่งได้เด้อ
ตอนนี้เต็มปาด
ตอนตอนนี้เต็มแล้ว ตอนนี้เต็มโกดังรอขายแล้ว
อ่ารอขายนะครับหอมพันธุ์ปาดแต่ว่าผมเคยใส่บริการของเสียดำอยู่ มาทานนะครับ หัวใหญ่ ลูกพี่เพิ่นก็มาซื้อเก่าละลูกพี่ละสันเพิ่นน่ะ <laughs> เอามาเบิ้งนะครับ ทอนิ้วนะครับใส่บริการของบอกใดนี่
ทำหยุด
ทำยุ่นนะครับ สีดำหอมพันนะครับ
หัวอาจารย์เลย
มาติดตามนะครับ
หัวกับโปโป
เอาปะเขาทีมงานอย่างปะ
เขาเปิดรักขนาดใหญ่
เอา <laughs> อยู่เอาถามหัวหน้าใหญ่เอาหัวหน้าใหญ่
มีแต่กินบ่ทอน
มีแต่กินบ่ทอน
เปิดสนามอยู่นี่นี่
เอา บางแรกแหกมัน เอาละครับมาเบิ่งบางแรกแหกมัน
ครับ
วางได้ก็
กินบ่ทอน
กินบ่ทอนนะครับกินบ่ทอน กินจนเกลี้ยงหรือว่ากินจนหมดนั่นละ กินจนหลอนก็ว่าได้เอา
กินจนหลอน
กินจนหลอนกินบ่ทอนกินจนเกลี้ยงนะครับเอาบางแรกแหกมันของมื้อนี้ ราคาใดราคาใดเอา สี่สิบหกสิบนะครับ สี่สิบหกสิบ ทุกจุดทุกหมองปลอดภัย เอ้ย โอ้ นี่ละกินแบบบ่เหลือ กินแบบเกี้ยง กินแบบบ่ทอน โยก เบียด โอ้ ข้อคือบังไฟใหญ่ยังขนาดว่า อ๋อ เอาติดตามนะครับไปไล่กล่องนะไปไล่กล่องนะครับ
บอลแลนหัว ตามตามนี่
เอาไล่กล่องนะครับไล่กล้อง กรรมการทางลาบนะครับ
นี่ไฟไล่ไฟไล่นี่นี่แจ้งมานี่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 
ค่อยเรียน
โอ้ยมันใส่หัวเดินลงมาเลยป่ะ
แพ้ครับ
เสียเปียกครับ เสียนอย่างมาฐานนะครับ
ยังกับใจ
พูดอะไรวะ
ผ่านบ่นี่
คล้ายๆหัวมาเปิดว่ะโอ้ย
นะครับเอาไปซะ
พลาดท่าเขาแล้วละโอ้ยนั่นเดเหลี่ยมแมบแมบอยู่นั่น หัวบ่เปิดหัวบ่เปิดครับ รับไปไม่สูง ว้าถ่าย ตึม เวลา เจ็ดสิบเจ็ดเด้อ กินแบบบ่เหลือกินแบบเกลี้ยง เจ็ดสิบเจ็ด
มันเหลือมาจุด
เอามาติดตามบังนี้นะครับ เพิ่นว่า ให้ให้ซื้อว่าวันใหม่แม่นว่าบังนี่ วันใหม่แต่เป็นบั้งไฟเก่า
ร้อยเศร้าแผ่เดียว
วันใหม่แต่เป็นบั้งไฟเก่า
เดียวไหม
น้องวันใหม่สั่งลุย
น้องวันใหม่สั่งลุยอ่ะชัดเจน
พรุ่งนี้ไปสู้อีกครับ
มืออื่นพบๆกันอยู่สนามพระคาอีก
ไปไป
เอาติดตามบางนี้นะครับน้องวันใหม่สั่งลุย
ลอยเพียงมีลอยเดียว
เนี่ยต่อต่อสายไฟนะครับพี่เลี้ยง อดใจรออดใจไว้นะครับ สำหรับน้องวันใหม่สั่งลุยนะ เอาเรียบร้อยครับเรียบร้อย เฮ้ย โอ้ย
ดินจ้าดินจ้า
ดินจ๋าคือว่านั่นละอ้าว ตีลังกาลงมาเลย เอาไปซะ
เอาว่าตุ่มผู้ถูกอะไรเนาะ
เอาไปซะ ขาดเรียบร้อยวะ เอา เอามาลุ้นเวลาสุดท้ายนะครับสำหรับน้องวันใหม่สั่งลุยบ่ บ่แม่นบ่ หมกไฟต้มบ่ เอา เวลา สี่สิบแปด หมกไฟบางบางหันเป็นทีมงานของวัชรินทร์หรือว่าเปียกนะครับเสียนอย่างสั่งเข้ามาเฮ็ดนะครับนี่เบื้องหน้าไปเลยครับพี่น้อง
ครับนี่
บังไฟของเจ้าของบังไฟครับโอ้ย
ต่อสองบังเลย
พบพ่ออยู่บางใดก็ระมัดระวังเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเอา เอาแก้มือนะครับแก้มือแก้มือเจ็ดสิบเจ็ดว่าหันนะครับ กินบ่เหลือกินเกลี้ยง กินบ่ทอนบางที่สอง ให้เป็นหมัดเด็ดประจำวันนะครับมื้อนี้ <laughs> กินบ่ทอน กินบ่เหลือนะครับแก้มือบางแรกได้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ บางนี่มาติดตามอีกนะครับว่า จะชื่นมื่นกันหรือไม่นะครับพี่น้อง ติดตามผลงานนะครับ เอาเรียบร้อยแล้วนะครับสามสิบหกสิบ เอา บอกเขานะครับ ต่อแรกบอกเขานะครับเรา เอาต่อที่สองครับต่อที่สอง โอ้ ที่รี่เลย
เอาไว้ลูกเอาไว้
โอ้
เรียบร้อยเลยสองร้อยเตือน
ขอสู่ขอโจนี้เหลือเกิน ลากไปลูกลากไป
ร้อยห้าสิบเลยนี่
โอ้โยก โยก โอ้ เฮ็ด เป็นไหนเป็นไหน
โอ้อยู่เทิงไฟอยู่เทิง ไฟอยู่เทิง
ตัดซากไหมวะ เอาให้ตัดซากนะครับ
อยู่หม่องควนอยู่หม่องควนหางอยู่หม่องควน ควนสุดท้าย
เอาอยู่คนสุดท้ายนะครับกล้องไล่ให้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเวลาสุดท้ายนะครับของทีมงาน ไปพลาดแล้วนะครับ เวลา ร้อยสามสิบ ร้อยหกสิบบ่ ร้อยหกสิบเจ้านะครับเจ้า อ่า เจ้านะครับ เดี๋ยวไว้พบพ้อกันคลิปต่อไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ